สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภนาหิรการ วันนี้มาสาธิตวิธีการยืน เดิน ไหว้ นั่ง เชิญรับชมได้เลยค่ะ ท่าแรก ท่ายืนค่ะ ท่ายืนที่ไม่ควรค่ะ เราควรยืนหลังตรงค่ะ จะเห็นได้ว่าหลังตรงจะทำให้การมีบุคลิกภาพงามค่ะ สำหรับท่าที่สองคือท่าเดิน การเดินที่ไม่ควรเดิน ท่าที่สามท่านั่ง การนั่งที่ไม่สมควรนะคะ นั่งหลังค่อม หรือว่านั่งแบบแอ่นข้างหลังค่ะ การนั่งที่ถูกต้องเราจะต้องนั่งเต็มก้น หลังตรง เข่าชิดค่ะ ท่าต่อไปคือการไหว้ค่ะ การไหว้มี3ระดับ คือการไหว้ผู้อาวุโสสูงสุด พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ระดับที่สองคือการไหว้อุปการีครูค่ะ และระดับที่สามคือการไหว้ผู้อาวุโสกว่าเล็กน้อย เช่น พี่รหัส รุ่นพี่ การไหว้ที่ไม่ควรทำนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ แม่สวัสดีค่ะ เฮ้ย พระเป็นจังไหนวะพระ โอ้ยเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง อยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวช
อันนี้คือไม่ควรทำค่ะ การไหว้ระดับที่หนึ่งคือการไหว้ผู้อาวุโส พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เราจะไหว้ที่นิ้วโป้งจรดอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ ระดับที่สองคือระดับอุปการีหรือครูบาอาจารย์ค่ะ นิ้วโป้งจรดจมูกค่ะ ระดับที่ 3 คือการไหว้ผู้อาวุโสกว่าเล็กน้อย เช่น พี่รหัส รุ่นพี่ นิ้วโป้งจะจรดอยู่ระหว่างคางค่ะ รู้หรือยังคะทุกคนว่าท่าไหนควรทำหรือไม่ควรทำ ท่าที่ควรทำคือจะทำให้บุคลิกภาพของเราดีขึ้นค่ะ รวมไปถึง first impression คือการ 7 วินาทีแรกในการปรับตัว หากเราทำบุคลิกภาพให้ดีได้ ครั้งแรกที่เจอกัน เราก็จะสามารถทำให้เขาจดจำภาพลักษณ์ที่ดีได้ของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ